ขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชเขมากร เจ้าคณะจังหวัดแพร่ที่เคารพอย่างสูง เก้าพระโกศัยเจติยลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดแพร่ นะวันนี้ นะขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะได้ความเมตตา มาเป็นประธานในการ นะมอบอุปกรณ์ นะฮะสำหรับใจพระอสว นะก็มี นะฮะเครื่องวัดอุณหภูมิมีแมสมีเจล มีสติ๊กเกอร์นะที่จะเป็นประโยชน์ให้กับพระอสวได้ไปใจในแต่ละอำเภอ นะไปใจแต่ละอำเภอ นะแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ นะได้ นะให้ความเมตตามาวันนี้นะครับ นะหลวงพ่อจะได้มอบแต่ละอำเภอไป แล้วก็ให้โอวาทนะกับพระอสว
ซึ่งจังหวัดแพร่ของเราที่ผ่านมา ในปี 2561 นะครับ ก็ได้ทำการอบรม พระคีลานุปถากนะครับ ทุกตำบลในจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งได้คัดเลือกมาตำบลละ2ลูกนะครับ รวมแล้ว ประมาณ120ลูกเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อ จะมาขับเคลื่อนนะครับ ในส่วนงานของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นะครับ ฝ่ายงานของพระคีลานุปถาก นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ นอกจากที่ได้มีการอบรมพระอสวแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ไปอบรม นะครับ เกี่ยวกับการตั้งศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพ ประชาชนนะครับ โดยพระคีลานุปถาก แต่ละอำเภอนะครับ ได้เดินทางไปอบรมกันที่จังหวัดน่าน นะครับ ซึ่งก็ได้เรียนรู้ในการเขียนโครงการนะครับ เพื่อของบสนับสนุนจาก กองทุนหลักประกันสุขภาพของสปสช.นะครับ ที่มีอยู่ในเทศบาลก็ดี ในอันอบต.ก็ดีนะครับ เพื่อจะได้นำงบตัวเนี้ยนะครับ มาดำเนินการพัฒนา เกี่ยวกับถวายองค์ความรู้นะครับ ด้านสุขภาวะแก่พระภิกษุสามเณรในตำบลก็ดีนะครับ
ไปออกงานที่ไหนพ่องนะออกเนี่ยนะ กี่วันกี่คน นะแล้วมีผู้ใช้บริการกี่คนเนี่ยควรจะบันทึกสถิติไว้ในการทำงาน นั่นก็คือ สถิติข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลฐานหลัก ของคนทำงาน ถ้าไม่มีสถิติข้อมูลนะหลักฐานข้อมูลว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรอู้เดียวอย่างเดียวก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ทำงานแบบเป็นระบบ นะ อันนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ขออนุโมทนา สาธุการกับทุกรูป ทุกท่านนะครับที่จะได้ทำงาน สนองงานกิจการคณะสงฆ์ สังคมสงฆ์ พุทธศาสนา ยั่งยืนมั่นคงต่อไปส่วนอื่นๆนั่นเวลาเราทำงานเป็นหลักเป็นฐานในอนาคตผมก็คิดว่า มันก็จะเป็นระบบและระเบียบ มากขึ้นแล้วก็มันจะมี ระเบียบกฎหมายมารองรับรับรองเราในโอกาสต่อไปเพราะตอนนี้การปฏิรูปสงฆ์ ก็เพิ่งเกิดขึ้นนะมา 2-3 ปีมานี้ก็ยัง หลายสิ่งหลายอย่างกำลัง เปลี่ยนแปลง อยู่ในห่วงของการเปลี่ยนแปลง นะครับมันก็บ่สมบูรณ์บริบูรณ์เนาะ ก็ต้อง ดูและปฏิบัติกันต่อไปขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกรูปทุกท่านและอนุโมทนารองเจ้าคณะจังหวัด คณะของงานเลขาทุกรูปทุกองค์ประธานอสวทุกอำเภอไว้โอกาสนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับเกล้ากระผมในนามของ พระอสวพระคีรานุปัฏฐากประจำจังหวัดแพร่ อำเภอที่หนึ่งนะครับ อำเภอที่หนึ่งก็คืออำเภอ เมืองแพร่ นะอำเภอเมืองแพร่ท่านอาจารย์พระมหานพณัฐเขมานันโทนะอำเภอที่สองก็คืออำเภอสอง นะท่านพระครู คัมภีร์ ปัญญานุยุทธ นะฮะกับพระกีฬานุปัฏฐากอำเภอสอง อำเภอร่องกวางก็ท่านพระครู โอภาสศิลวิสุทธิ์อันนี้พระอสวประจำอำเภอร่องกวาง นะฮะ แล้วก็อำเภอหนองม่วงไข่นะท่านพระ สมุเอกรัตน์ ขันติวโรประธานพระอสวอำเภอหนองม่วงไข่ นะฮะอันที่อำเภอลอง นะพระ อธิการ จตุรพัฒน์ อาภากโรประธานพระอสวอำเภอ ลอง อำเภอสุเม่นพระบดิกาคงกฤษวิชสุนทโรประธานพระอสวอำเภอสุเม่น นะอำเภอเด่นชัย พระอานนท์ ฉายาอย่างฮะ ขันติโกแล้วก็อำเภอวังชิ้นนะพระสมุสำราญ ขณะนี้ วันนี้วันตรุษจีน วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ นะประธานอำนวยการ นะของพระคีลานุปถาก นะแล้วก็มีกระผมอาตมาภาพพระโกศัยเจติยลักษณ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ นะได้รับภาระธุระสนองงานนะร่วมกับเครือข่ายพระคีลานุปถากพระอสว.